ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจับเข่าเล่าผี รายการที่จะพาทุกท่านนั้นไปสัมผัสกับประสบการณ์หลอนๆโดยเราจะมานั่งจับเข่าแล้วเล่าให้ฟังกันครับ ในปีนี้โรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง มีประกาศจัดกิจกรรมค่ายคุณธรรมขึ้นตามธรรมเนียมประจำปี แต่ต่างจากทุกครั้งที่จัดในโรงเรียนหรือวัดใกล้ๆปีนี้ค่ายถูกจัดขึ้นในสถานที่ใหม่ สถานที่ที่ผู้ใหญ่เรียกกันว่าเมืองแห่งธรรม ฟังชื่อดูสงบและเต็มไปด้วยความศรัทธา ทว่ามันกลับให้ความรู้สึกวังเวงอย่างบอกไม่ถูกตั้งแต่ได้ยินชื่อ วันเดินทางมาถึง รถบัส2 คันบรรทุกนักเรียนตั้งแต่ชั้นป.4 ถึงชั้นป.6 ออกเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่ เสียงเด็กๆพูดคุยกันเจื้อยแจ้วในตอนแรก แต่เมื่อ รถเลี้ยวเข้าสู่เส้นทางลูกรังสายยาว ความคึกคักเหล่านั้นก็เริ่มเงียบลงทีละน้อย จากปากทางเข้ามีป้ายไม้ขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนเสาคู่คล้ายประตูเมืองเก่า ตัวหนังสือถูกลบเลือนจนแทบอ่านไม่ออก มีเพียงคำว่า เมืองแห่งธรรม ที่ยังเห็นจางๆเคลือบด้วยฝุ่นแดงหนาแน่น เมื่อรถเคลื่อนผ่านประตูนั้นเข้าไป บรรยากาศรอบด้านก็เปลี่ยนไปทันที สองข้างทางไม่มีบ้านเรือน มีเพียงต้นหนามแห้งหงิกงอเรียงรายอยู่เป็นแนวยาว สลับกับหญ้าคาสูงท่วมหัว ลมพัดทีไร เสียงซู่แผ่วเบา ดังคล้ายเสียงคนกระซิบอยู่รอบทิศทาง เส้นทางนั้นคดเคี้ยวไปมาราวกับจะหลอกให้หลงได้ตลอดเวลา จนกระทั่ง5 นาทีต่อมา รถก็หยุดอยู่ยังตึกสีขาวขนาดใหญ่ ตัวอาคารดูใหม่ แต่กลับมีรอยคราบน้ำเกาะเป็นดวงๆตามผนังด้านล่าง ป้ายหน้าตึกเขียนว่า ศูนย์ฝึกจิต เมืองแห่งธรรม ที่นี่จะเป็นทั้งสถานที่อบรม และเป็นที่พักตลอด3 วัน 2 คืนนี้ แต่ด้วยจำนวนนักเรียนที่มาพร้อมกันถึง3โรงเรียนทำให้ที่พักนั้นไม่เพียงพอ ครูผู้ดูแลจึงต้องจัดให้บางคนแยกไปอยู่ห้องพิเศษด้านนอกอาคาร ซึ่งเป็นกระท่อมไม้หลังเล็กอยู่ห่างออกไปประมาณ50 เมตรได้ เด็กชายทั้ง4คน กิต เปา เอก และต้า ถูกจัดให้พักในห้องนั้นด้วยกัน พวกเขาเดินตามทางดินแคบๆไปยังที่พักเล็กๆนั้น ท่ามกลางเสียงหรีดริ่งร้องระงมทั่วบริเวณ กระท่อมหลังนั้นดูเรียบง่าย มีเพียงเสื่อสีผืน หมอนเก่าที่ขาดจนขาวเหลือง และหลอดไฟเล็กๆ แขวนอยู่กลางห้อง ผนังไม้บางจนเห็นช่องรอยแสงลอดเข้ามาได้ เมื่อมองออกไปด้านข้าง จะเห็นศาลไม้เก่าๆอยู่ใกล้ๆ มีธูปปักอยู่เต็มกระถาง เหมือนเพิ่งจุดได้ไม่นาน แม้ในตอนกลางวันบรรยากาศจะดูธรรมดา แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เด็กทั้งสี่รู้สึกขนลุกตั้งแต่แรกเห็นคือเงาดำๆที่สะท้อนอยู่ตรงกระจกเก่าด้านหน้า ทั้งที่ตอนนั้นไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นเลย กิจกรรมวันแรกดำเนินไปตามปกติ ทั้งการสวดมนต์ ฟังธรรม และปฏิบัติสมาธิ เด็กๆเริ่มเหนื่อยจากการเดินทางและกิจกรรมตลอดทั้งวัน เมื่อเสียงระฆังดังขึ้นตอน3 ทุ่ม ครูประกาศให้ทุกคนแยกย้ายเข้านอนได้ และเหตุผลที่ทั้งสี่คนนั้นถูกแยกออกมานอนกระท่อมต่างหาก ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญเลย พวกเขาคือกลุ่มเด็กที่ครูจำได้ดีว่าซนที่สุดในชั้น ชอบแกล้งเพื่อนและขโมยขนมในโรงอาหาร และมักถูกตักเตือนจนกลายเป็นชื่อคุ้นหูของครูแทบทุกคน ในครั้งนี้ คุณครูอยากให้พวกเขานั้นได้ฝึกปฏิบัติที่ต่างจากคนอื่นๆ ก่อนจะเข้าที่พัก พระอาจารย์เรียกทั้งสี่มาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ ท่านบอกให้พวกเขาทำธุระส่วนตัวให้เสร็จเรียบร้อยในอาคารหลัก เพราะที่พักของพวกเขานั้นอยู่ค่อนข้างแยกออกไปไกล หากจะออกมาหลังจากนั้นต้องเดินในความมืดเพียงลำพัง พระอาจารย์ยังสั่งไว้ชัดเจน ว่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกมา และห้ามออกไปข้างนอกเด็ดขาด หากมีเหตุร้ายแรงตะโกนเรียกได้ เพราะกุฏิของอาจารย์อยู่ห่างแค่5 เมตรเท่านั้น และหากว่าต้องการเข้าห้องน้ำก็ขอให้ไปมากกว่า1คน คำเตือนนั้นฟังดูธรรมดา แต่ก็มีบางอย่างในน้ำเสียงของท่าน ที่ทำให้เด็กทั้งสี่มองหน้ากันโดยไม่พูดอะไร เมื่อถึงกระท่อม พวกเขากลับดีใจที่ไม่มีครูคอยดูแลใกล้ๆ ต่างจากอาคารหลักที่ครูพักอยู่ติดกับนักเรียนห้องเล็กๆ ที่มีเพียง4 คนจึงกลายเป็นพื้นที่แห่งอิสระ เด็กเกเรทั้งสี่เริ่มหยิบขนมออกมาจากกระเป๋าเป้ แบ่งกันกินอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะคละเคล้ากับเสียงฝนที่เริ่มโปรยลงมาเบาๆ พวกเขาพูดคุยกันเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องโรงเรียน เกมที่ชอบเล่น ไปจนถึงเรื่องผี แล้วความสนุกทั้งหมดก็หยุดลงพร้อมกัน เมื่อได้ยินเสียงแกรกคล้ายกิ่งไม้แห้งหักอยู่ด้านนอกกระท่อม เสียงนั้นดังชัดมาก เหมือนมีใครบางคนกำลังเหยียบอยู่รอบๆในขณะนี้ ทุกคนหันมองหน้ากัน ก่อนจะเหลือบตามองนาฬิกาที่แขวนอยู่บนฝา เข็มสั้นนั้นชี้เลข 11 เข็มยาวชี้เลยเลข 9 ไปเล็กน้อย เกือบเที่ยงคืนแล้ว ลมที่พัดผ่านช่องไม้ทำให้แสงจากหลอดไฟสั่นไหวเล็กน้อย เงาไม้ด้านนอกสะท้อนเข้ามาให้เห็นรูปร่างประหลาดๆ เหมือนกำลังมีคนพิงอยู่ตรงหน้าต่าง ตามประสาเด็กป.6 ที่เริ่มมีความกล้าเกินตัว ก กิจ ซึ่งเป็นพี่โตสุดพูดลอยๆขึ้นว่า มาดิ อยากเห็นจัง ไอ้ผีที่ว่า ประโยคนั้นเรียกเสียงหัวเราะจากเพื่อนอีก3คนทันที ทั้งสี่หัวเราะคิกคักกันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะแยกย้ายกันนอน โดยไม่มีใครรู้เลยว่าคำพูดเล่นๆของกิจมันกลายเป็นคำเชื้อเชิญบางอย่างที่ไม่มีใครตั้งใจเอ่ยออกไป เวลาผ่านไปไม่ถึงชั่วโมง กิจรู้สึกแน่นท้องจากการกินขนมมากเกินไป เขาพลิกตัวไปมาอยู่บนเสื่อเก่าๆ ก่อนจะลุกขึ้น และพยายามปลุกเพื่อน เสียงตอบกลับมีเพียงเสียงงัวเงียและคำล้อเลียนว่า กลัวอะไรวะ ให้ผีไปส่งสิ คำพูดนั้นเหมือนกระตุ้นให้ความกล้าในตัวเด็กชายลุกโชนขึ้น กิจไม่อยากเสียหน้า เขาคว้าไฟฉายจากกระเป๋า แล้วเดินออกจากกระท่อมไปเพียงลำพัง นอกกระท่อมเงียบสนิท มีเพียงเสียงฝนตกพรำๆ และแสงไฟจากอาคารหลักอยู่ลิบๆ ห่างออกไปราว50 เมตร เส้นทางระหว่างนั้นเต็มไปด้วยหญ้าขึ้นรก และกลิ่นอับของดินเปียก ทุกก้าวที่กิจเดินย่ำลงบนพื้นดิน เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างอยู่จากเงาของแนวต้นไม้ เมื่อกิจฝ่าความมืดมาถึงอาคารหลัก แสงไฟสีส้มสลัวจากหลอดเดียว ข้างทางเข้า เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัย ทุกอย่างรอบตัวเงียบงันจนได้ยินเสียงฝนหยดกระทบหลังคาเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เขารีบผลักประตูเข้าไปในห้องน้ำ ความเย็นชื้นจากพื้นปูนแผ่ซ่านขึ้นมาถึงเท้า กลิ่นอับของผนังและน้ำขังทำให้บรรยากาศยิ่งอึดอัด กิจไม่รอช้า เขาเข้าไปทำธุระอย่างเร่งรีบ ใจหนึ่งก็หวังว่าเพื่อนจะยังไม่รู้ว่าเขาออกมาคนเดียว ระหว่างที่กำลังเพลิดเพลินกับการปลดทุกข์นั้น เสียงบางอย่างดังแผ่วขึ้นจากห้องข้างๆ เป็นเสียงของใครบางคนที่เพิ่งเปิดประตูเข้ามา เสียงรองเท้าแตะลากไปกับพื้นซีเมนต์ แล้วตามด้วยเสียงปิดประตูห้องน้ำช้าๆ กิจถอนหายใจอย่างโล่งอก คิดว่าคงมีเพื่อนจากห้องอื่นมาเข้าห้องน้ำเหมือนกัน แต่ไม่นานนัก เสียงนั้นกลับแปลเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้นเบาๆ ฟังดูเหมือนเสียงเด็กผู้หญิงกำลังร้องไห้ เสียงนั้นดังขาดห้วง สั่นเครือ เหมือนพยายามกลั้นไว้ แต่ก็ห้ามไม่อยู่ เสียงสะอื้นค่อยๆดังขึ้น จนชัดเจนว่าอยู่ในห้องข้างๆ เขานั้นเริ่มหัวใจเต้นแรง รีบสวมกางเกงให้เรียบร้อย ก่อนจะเอ่ยถามออกไปด้วยเสียงสั่น แต่กลับไม่มีคำตอบ นอกจากเสียงที่ร้องดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด รวดร้าว ราวกับคนทุกข์ทรมานอยู่ ความอยากรู้อยากเห็นเริ่มเข้าครอบงำ กิจก้มตัวลงช้าๆ เพื่อมองลอดช่องใต้ผนังกั้นห้อง แต่ที่เห็นกลับมีเพียงความว่างเปล่า ไม่มีเงาของขา ไม่มีเท้า ไม่มีอะไรเลย ทันใดนั้น เสียงร้องเบาๆก็กลายเป็นเสียงกรีดร้องแหลมสูง ดังก้องสะท้อนทั่วห้องน้ำ เสียงนั้นบาดลึกจนกิจสะดุ้งเฮือก เขาไม่ทันคิดอะไรอีก รีบเปิดประตูวิ่งหนีสุดแรงออกจากห้องน้ำ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ฝนยังคงตกหนัก เขาวิ่งฝ่าความมืดกลับไปยังกระท่อมด้วยความตื่นตระหนก ปากก็สบถด่าเพื่อนเสียงดังลั่น ถึงว่าใครเป็นคนแกล้ง แต่เมื่อเปิดประตูออก กลับพบว่าเพื่อนทั้งสามยังคงนอนอยู่บนเสื่อในสภาพงัวเงีย กิจยืนหอบอยู่กลางห้อง ในขณะที่พยายามอธิบายสิ่งที่เจอ แต่เพื่อนๆกลับหัวเราะบอกว่าเขาฝันไป บางคนยังแซวว่าให้ผีไปส่งกลับมาแล้วหรือ เสียงหัวเราะแผ่วลงทันที เมื่อมีเสียงบางอย่างดังขึ้นจากข้างนอก เป็นเสียงสะอื้นนั้นอีกแล้ว คราวนี้ดังอยู่ไกลๆ เหมือนมาจากอาคารหลัก แต่ทุกวินาที เสียงนั้นกลับค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังเดินเข้ามาใกล้กระท่อมทีละน้อย เสียงฝนตกกระทบหลังคา ผสมเข้ากับเสียงร้องไห้ได้อย่างพอดี ราวกับใครบางคนยืนอยู่ข้างนอก ก้มหน้าร้องอยู่ตรงหน้าต่าง ผนังไม้บางสั่นสะเทือนเบาๆตามแรงฝน เด็กทั้งสี่รีบขยับเข้ากอดกันแน่น ความกลัวจับหัวใจจนพูดไม่ออก แล้วเสียงเคาะเบาๆก็เริ่มดังขึ้นที่หน้าต่าง เคาะทีละจังหวะ ช้า ชัด เหมือนคนเรียกให้เปิดออกดู เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันแรงขึ้น พร้อมกับเสียงร้องไห้ที่แปรเปลี่ยนเป็นเสียงครางยาวต่ำ จนฟังไม่ออกว่าเป็นเสียงคนหรือว่าเสียงสัตว์ พวกเขาร้องออกมาด้วยความตกใจสุดขีด ระแวงจนไม่รู้ว่าควรหนีหรืออยู่ต่อ แต่แล้วทุกเสียงก็หยุดลงกระทันหัน เหลือเพียงเสียงฝนที่ร่วงกระทบหลังคาอย่างต่อเนื่อง เด็กทั้งสี่นั่งนิ่ง หายใจไม่ทั่วท้อง ก่อนจะเริ่มปรึกษากันว่า ขึ้นไปเรียกพระอาจารย์ดีหรือไม่ และในจังหวะที่กำลังตัดสินใจ ประตูหน้าที่ปิดสนิทอยู่กลับค่อยๆแง้มออกเองช้าๆ เสียงบานไม้เสียดสีกันดังเอียดเบาๆทำให้ทุกคนเผ่นพร้อมกันแทบจะทันที พวกเขาวิ่งฝ่าฝนไปยังเรือนพักพระอาจารย์ด้วยเสียงร้องลั่นไปทั่วค่าย พระอาจารย์สะดุ้งตื่น รีบลุกขึ้นมารับเด็กๆ พร้อมโทรตามครูทันที แต่ครูในอาคารหลักกลับบอกว่าตนก็ได้ยินเสียงโวยวายดังขึ้นอยู่แล้ว ทุกคนจึงรีบมาที่กุฏิพร้อมกัน ฝนที่ยังคงเทลงมาไม่หยุด เด็กๆยืนตัวสั่น พูดจาตะกุกตะกัก บอกว่าเห็นประตูเปิดเอง ได้ยินเสียงร้องไห้ข้างนอก และ กิจหายไป พระอาจารย์ชะงัก สีหน้าเริ่มเคร่ง ก่อนจะกล่าวช้าๆว่า ตอนที่เด็กๆวิ่งมานั้น ท่านเห็นเพียง3คนจริงๆ คืนนั้นทั้งคืนในค่ายนั้น ไม่มีใครได้หลับอีกเลย ครูทุกคนถูกระดมให้ออกตามหากิจทั่วบริเวณ รอบลานกิจกรรมและตามแนวป่าหลังค่าย แต่กลับไม่มีแม้แต่รอยเท้าเดียว ที่จะบอกได้ว่าบุคคลนั้นวิ่งไปทางไหน เนื่องจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก ในคืนนั้นทั้งค่ายตกอยู่ในบรรยากาศอึมครึมที่ไม่อาจจะบรรยายได้ เสียงฝนที่โปรยลงมาไม่ขาดสาย ซ้ำเติมความเงียบให้หนักอึ้งกว่าเดิม เด็กนักเรียนทุกคนถูกสั่งให้นอนพักตามอาคารหลัก มีเพียงครูและพระอาจารย์เท่านั้นที่รู้ว่ากิจได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครกล้าพูดเรื่องนี้ให้เด็กคนอื่นรู้ เพราะกลัวจะกลายเป็นความแตกตื่นไปทั้งค่าย กลุ่มครูรวมตัวกันใต้ศาลาหน้าอาคารหลัก แสงไฟฉายสลัวสลัวฉาบหน้าพวกเขาด้วยสีเผือด พระอาจารย์นั่งสงบ แต่ใบหน้าท่านแฝงไปด้วยความเคร่งเครียด หลายคนเสนอให้โทรแจ้งตำรวจ แต่บางคนกลับลังเล เพราะไม่อยากให้เรื่องนั้นบานปลายในค่ายธรรมะของโรงเรียน พระอาจารย์นั่งนิ่งอยู่นาน ก่อนเอ่ยขึ้นว่า อยากให้ครูช่วยไปเป็นเพื่อน เพราะเกรงว่ากิจอาจไม่ได้อยู่ในที่ที่ทุกคนคิด ท่านชี้ไปยังแนวทางเดินหลังอาคาร เส้นทางที่ดูรกร้างเหลือเกิน แต่เมื่อแหวกเข้าไป พื้นที่ดินนั้นกลับเต็มไปด้วยรอยเท้าเลอะโคลน ซึ่งทอดยาวออกไปยังเส้นทางด้านหลังอีกข้างหนึ่ง ครูทวีและครูชายอีก2คนถือไฟฉายพร้อมกัน เดินตามหลังพระอาจารย์ไป ท่ามกลางเสียงฝนที่กระทบใบไม้รอบข้างเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอ ดินใต้เท้าเฉอะแฉะ จนต้องระวังทุกฝีก้าว รอยเท้าของเด็กคนนั้นลากยาวไปจนถึงบริเวณสระน้ำเก่า สระน้ำขนาดใหญ่ที่มีรูปปั้นพญานาคอยู่กลางน้ำ ซึ่งสร้างไว้นานหลายปี จนตะไคร่ขึ้นจับทั่ว พระอาจารย์หยุดมองอยู่นาน รอยเท้านั้นขาดหายไปตรงขอบสระ ราวกับกิจนั้นเดินลงไปในน้ำ ครูทวีส่องไฟไปกลางสระแล้วถึงกับสะดุ้งสุดตัว เขาเห็นเงาดำบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวน้ำ แวบหนึ่ง ดูเหมือนงูขนาดใหญ่ แต่พอส่องดีๆ กลับเป็นรูปปั้นพญานาคที่มีหัวชูขึ้นเหนือผิวน้ำ หันมาทางฝั่งพวกเขาพอดี แววตาหินนั้นสะท้อนแสงไฟเหมือนมีชีวิตอยู่ ความเงียบปกคลุมอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะมีเสียงบางอย่างดังขึ้นจากสระ เป็นเสียงเด็กชายตะโกนคล้ายร้องขอความช่วยเหลือ ครูทุกคนไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงของกิจหรือไม่ พวกเขารีบหันไปทางศาลาไม้กลางน้ำที่ตั้งอยู่ ศาลานั้นเก่าและห่างออกไปมาก จนแสงไฟฉายส่องไปไม่ถึง อีกทั้งยังไม่มีสะพานเชื่อมระหว่างฝั่งกับศาลา ความสูงจากผิวน้ำเกือบ2 เมตร เป็นไปไม่ได้เลยที่เด็กจะขึ้นไปอยู่ตรงนั้นได้ พระอาจารย์ยกมือพนม สวดมนต์แผ่วเบา เสียงสวดของท่านกลบเสียงฝนที่ซัดใส่ผิวน้ำอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่ท่านจะหันหน้าไปยังอีกฝั่งของสระ ที่นั่นมีอาคารก่อสร้างค้างอยู่ครึ่งหนึ่ง โครงเหล็กผุกร่อน และผ้าใบที่ขาดยุ่ยปลิวไปในความมืด พระอาจารย์นิ่งไปก่อนพูดสั้นๆว่า ดวงขนเด็กคนนั้นยังไม่ถึงคาด แล้วชี้ไปยังอาคารนั้นทันที ครูทุกคนรีบอ้อมไปยังอีกฝั่ง สายตายังคงจับจ้องไปที่ศาลากลางน้ำไม่วางตา เงาดำๆที่เคยยืนอยู่ตรงนั้นยังคงแน่นิ่ง และทันใดนั้นเองก็เกิดเสียงตุ้มดังสนั่นกลางสระ น้ำกระเซ็นขึ้นสูงราวกับมีบางอย่างกระโจนลงมา ผิวน้ำกระเพื่อมไม่หยุด เสียงฝนกระแทกน้ำสาดเข้าฝั่ง พวกเขามองกลับไปยังศาลาอีกครั้ง แต่เงาดำนั้นหายไปแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่าและเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ ไม่นานหลังจากนั้น พวกเขาพบร่างของกิจนอนตัวสั่นอยู่ตรงอาคารร้างอีกฝั่ง เขาตัวเย็นเฉียบและยังมีลมหายใจ ทุกคนนั้นโล่งใจและรีบช่วยกันหามกลับมาที่ค่ายทันที ระหว่างทางกลับ ครูทวีบังเอิญเหลือบไปเห็นบางอย่างในความมืด รูปปั้นพญานาคกลางสระที่พวกเขาเพิ่งผ่าน ดูเหมือนมันขยับเคลื่อนไหวช้าๆ ใต้ผิวน้ำ ลำตัวมันสะท้อนแสงไฟเป็นเส้นยาวราวกับมีชีวิต เขากลืนน้ำลายฝืดๆ ก่อนรีบเบือนหน้าหนีและไม่กล้าพูดสิ่งที่เห็นกับใครอีกเลยในคืนนั้น ยามรุ่งสาง เสียงระฆังจากอาคารหลักดังขึ้นท่ามกลางหมอกบางที่ลอยคลุ้งทั่วค่าย กิจเพิ่งฟื้นขึ้นมาหลังจากหลับไหลด้วยอาการอ่อนแรงมาตลอดทั้งคืน ใบหน้าของเขานั้นซีดขาว และมีเหงื่อไหลเมื่อถูกพยุงขึ้นนั่ง เขากลับร้องโวยวายราวกับคนเสียสติ ดวงตาเบิกกว้างมองไปรอบตัวอย่างไม่รู้ทิศ ก่อนจะสะอึกสะอื้นจนหมดแรงแล้วหลับไปอีกครั้ง ครูทุกคนมารวมตัวกันใต้โถงอาคารหลัก เสียงฝนจากเมื่อคืนเหลือเพียงความชื้นและกลิ่นดินที่อบอวลในอากาศ บรรยากาศภายในค่ายยังคงอึมครึมเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนยังหลงเหลืออยู่ แต่ทุกคนรู้ดีว่ามีบางอย่างในคืนนั้นที่เกินคำอธิบาย คุณครูผลัดกันเฝ้ากิจตลอด ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำขึ้นอีก ส่วนเด็กคนอื่นๆ ถูกสั่งให้นอนรวมใต้อาคารโดยไม่รู้เรื่องราวที่แท้จริง ครูบางคนกระซิบกันเบาๆว่า กิจอาจถูกของ หรือไม่ก็เป็นเพราะอาการเพ้อ แต่ไม่มีใครรู้และก็ไม่กล้าพูดออกไป จนกระทั่งฟ้าสางของวันใหม่ กิจกรรมค่ายดำเนินไปตามกำหนดเดิม ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ครูประกาศว่าวันนี้กิจไม่สบาย จึงให้นอนพักอยู่ด้านหลังอาคาร ขณะที่นักเรียนคนอื่นเข้าร่วมกิจกรรมเดินจงกรมรอบสระน้ำเพื่อฝึกสติ แสงแดดในยามเช้าสาดต้องผิวน้ำให้สะท้อนแวววาว แต่ในสายตาของครูทวีสระนั้นกลับดูเย็นเยียบและเงียบผิดธรรมชาติ เขายืนมองมันอย่างระแวดระวัง หัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ เพราะสิ่งที่เห็นตรงหน้าในตอนกลางวัน ไม่มีรูปปั้นพญานาคอยู่ตรงกลางสระเลยแม้แต่รูปเดียว บริเวณที่เมื่อคืนเห็นพญานาคชูหัวขึ้นมาจากน้ำ บัดนี้กลับกลายเป็นเพียงผิวน้ำเรียบสนิท ไม่มีแม้แต่ร่องรอยรูปฐานปูน หรือเศษหินที่บ่งบอกว่าเป็นสิ่งก่อสร้างอยู่ตรงนั้นมาก่อนเลย ครูทวีรีบถามครูที่มาด้วยกันเมื่อคืนว่า เห็นเหมือนเขาหรือไม่ แต่กลับไม่มีใครจำได้เลยว่ามีรูปปั้นใดอยู่กลางสระ เพราะเขากลับพูดเพียงว่าเมื่อคืนเห็นเงาดำๆวูบวาบเท่านั้น ไม่ได้เห็นพญานาคอย่างที่เขาพูด ครูทวีขนลุกไปทั้งตัว ความสงสัยเริ่มกลายเป็นความกลัว เมื่อรู้ว่าอาจมีเพียงเขาคนเดียวที่เห็นสิ่งนั้นจริงๆ ระหว่างที่เขายืนมองผิวน้ำที่นิ่งไม่ไหวติง พระอาจารย์ซึ่งอยู่ด้านหลังก็เงยมามองหน้าเขา ดวงตาท่านสงบนิ่ง แต่แฝงความรู้บางอย่าง ก่อนจะส่ายหน้าเบาๆเหมือนเป็นสัญญาณว่าอย่าเอ่ยถึงสิ่งนั้นอีกเลย เมื่อกิจกรรมช่วงเช้าผ่านไป บรรยากาศในค่ายเริ่มผ่อนคลายลงบ้าง เด็กๆกลับเข้ามาพักในอาคาร ครูทวีจึงเดินตรงไปหาพระอาจารย์ เขาต้องการคำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่เห็นเมื่อคืน และการหายไปของรูปปั้นในตอนนี้ พระอาจารย์มองไปยังสระน้ำอีกครั้ง แสงแดดสะท้อนแววระยิบบนผิวน้ำ แต่ในเงานั้นสะท้อนกลับมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในน้ำลึกเบื้องล่าง เหมือนเงาดำขนาดใหญ่เลื้อยช้าๆไปมาใต้สายน้ำ ก่อนจะจางหายไปในพริบตา ในเวลาเดียวกัน กิจซึ่งนอนพักอยู่ด้านหลังอาคารเริ่มได้สติอีกครั้ง เสียงร้องเบาๆทำให้ครูที่เฝ้ารีบไปดูอาการ เด็กชายลืมตาช้าๆ ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนร้องไห้มาทั้งคืน เขาขยับริมฝีปากเบาๆ คล้ายจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงนั้นแผ่วเบาจนไม่ได้ยิน ก่อนที่พระอาจารย์จะเดินเข้ามาและเรียกครูทุกคนให้มารวมกัน เพื่อรับฟังสิ่งที่กิจกำลังจะเล่าถึงเหตุการณ์เมื่อคืน หลังจากที่กิจฟื้นขึ้นมานั่งกลางโถงอาคารหลัง เสียงลมหายใจของเขายังสั่นรัวราวกับเพิ่งหนีตายมา ดวงตาแดงก่ำสะท้อนภาพความหวาดกลัวที่ยังแฝงแน่นอยู่ในใจ ครูและพระอาจารย์ยืนล้อมอยู่รอบตัวเด็กชายอย่างระแวดระวัง ก่อนที่เขาจะเริ่มเล่าด้วยเสียงสั่นพร่า กิจบอกว่า ตอนที่ทุกคนวิ่งหนีออกจากกระท่อม ตัวเขาเป็นคนสุดท้ายที่ก้าวผ่านพ้นประตูไป เขารู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างรั้งข้อเท้าไว้แน่น จนล้มลงกับพื้น พอหันกลับไป เห็นมือสีขาวซีดโผล่ออกมาจากใต้บันได นิ้วเรียวยาวบิดงอผิดรูป เหมือนกำลังจับข้อเท้าเขาไว้แน่น เขาไม่อยากให้ หนีไป เสียงร้องไห้ดังขึ้นจากใต้ถุนกระท่อม ก่อนที่มือขาวนั้นจะค่อยๆคลายออก เขาสะบัดตัวแล้ววิ่งฝ่าความมืดออกไปสุดแรง เสียงฝนที่ตกกระทบพื้นดังรัวไม่หยุด กลบเสียงหัวใจที่เต้นแรงแทบหลุดออกจากอกของกิจ เขาวิ่งไปอย่างไร้ทิศทาง มีเพียงเสียงเพื่อนๆที่เหมือนตะโกนเรียกจากด้านหน้า บอกให้เขารีบตามเข้าไปหลบยังในศาลากลางน้ำ เสียงนั้นทำให้เขาฮึดวิ่งต่อไปโดยไม่ทันคิด แต่ทันใดนั้นเขากลับเห็นงูยักษ์เลื้อยขวางทางอยู่ตรงหน้า ลำตัวมันใหญ่เท่าท่อนซุง เงามันสะท้อนแสงฟ้าแลบ พ่นเสียงขู่ดังฮืดราวกับเตือนว่าอย่าเข้าใกล้ กิจสะดุ้งสุดตัววิ่งหนีไปอีกทางทันที เขาวิ่งจนสุดลมหายใจ เข้าไปในอาคารร้างที่อยู่ไม่ไกล แล้วก็หลบเข้าไปในนั้น เสียงฝนข้างนอกยังคงดังต่อเนื่อง เขาพยายามกลั้นหายใจไม่ให้มีเสียง กลัวว่าบางอย่างจะตามมา ในขณะที่หันมองหาเพื่อนๆ ก็ไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่คนเดียว ความเงียบปกคลุมอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่เขาจะค่อยๆยื่นหน้าออกมาดูจากช่องประตูที่แตก แต่ทันใดนั้นเอง เขากลับเห็นใบหน้าขาวซีดของหญิงคนหนึ่งอยู่ตรงหน้า ดวงตากลวงโบ ไม่มีนัยน์ตา จ้องมาที่เขาในระยะห่างแค่คืบเดียว ริมฝีปากแห้งแตกค่อยๆยิ้มแย้มให้ ก่อนที่ภาพทั้งหมดนั้นจะดับวูบไป เมื่อกิจเล่าจบ เสียงในโถงอาคารตกอยู่ในความเงียบ พระอาจารย์หลับตาแผ่วเบา ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบสงบว่า เดิมที สถานที่แห่งนี้ ไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามาเลย เพราะมันถูกปิดร้างมานานกว่า10 ปีแล้ว แต่ เมื่อได้รับคำขอร้องจากครูคนรู้จัก ท่านจึงยอมให้ใช้พื้นที่นี้จัดค่ายคุณธรรม โดยเร่งบูรณะให้พอใช้งานได้เพียงบางส่วน พระอาจารย์เล่าต่อด้วยน้ำเสียงแผ่วลงว่า ครั้งหนึ่ง เคยมีลูกของคนงานก่อสร้าง จมน้ำตายอยู่ในสระกลางค่าย ตั้งแต่นั้นมา ผู้คนที่มาทำงานใกล้สระก็มักเกิดอุบัติเหตุจมน้ำ หลายคนบอกว่าเธอคงจะเหงาและพยายามเอาคนอื่นไปอยู่ด้วย ต่อมา มีพระธุดงค์รูปหนึ่งมาพักปฏิบัติธรรมที่นี่และหายตัวไปอย่างลึกลับ หลายคนเชื่อว่าท่านได้กลายเป็นงูใหญ่ หรือพญานาคคอยปกป้องรักษาบางสิ่งอยู่ใต้พื้นน้ำทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หรือพิสูจน์อะไรให้แน่ชัด สุดท้ายโครงการก่อสร้างค่ายธรรมะ ที่เคยตั้งใจจะสร้างให้ใหญ่ที่สุด ในภาคก็ต้องยุติลง ปล่อยทิ้งให้รกร้างไปตามกาลเวลา หลังจากทุกคนรับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วค่ายก็ยังดำเนินการต่อด้วยความระมัดระวัง ไม่มีใครกล้าออกจากห้องพักยามค่ำคืนอีก แม้จะยังมีเสียงฝนกระทบหลังคาและเสียงแผ่วเบาคล้ายเสียงคนร้องไห้มาจากสระน้ำบ้างเป็นบางคืน แต่ก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนั้นอีกเลย ในที่สุดกิจกรรมทุกอย่างก็จบลง เด็กๆเก็บสัมภาระขึ้นรถเพื่อเดินทางกลับบ้าน ครูเช็คจำนวนนักเรียนครบถ้วนก่อนออกเดินทาง กิจนั่งริมหน้าต่าง มองย้อนกลับไปยังอาคารสีขาวที่เพิ่งจากมา แสงแดดยามบ่ายมาผ่านม่านฝนบางๆ เขายังคิดวนอยู่กับคำถามที่ค้างคาในใจ รู้สึกเหมือนลืมอะไรบางอย่างไป ก็นึกไม่ออก สายตาเขาเหลือบไปเห็นเงายืนอยู่บนชั้นสองของอาคารนั้น เป็นหญิงร่างเปียกโชก ผมยาวปกหน้า ผิวซีดขาวราวกับศพ ยืนยิ้มอยู่ตรงนั้น กิจเบิกตากว้างอย่างสุดชีวิต ก่อนจะรีบขยี้ตาแรงๆ เมื่อมองอีกครั้ง ภาพนั้นก็หายไป เขาถอนหายใจยาวอย่างโล่งอกที่มันเป็นแค่ภาพหลอนจากความกลัว แต่ว่าทันใดนั้นเอง บางสิ่งเย็นเฉียบและแตะลงบนขาเขา มือสีขาวซีดค่อยๆยื่นออกมาจากเบาะข้างหลัง แล้วเลื้อยขึ้นมาช้าๆจนถึงหน้าตักของเขา หายใจอย่างขาดช่วง เสียงฝนภายนอกยังเงียบงัน เหลือเพียงความเยียบเย็นแผ่ซ่านทั่วร่างกิจ ก่อนที่รถจะเคลื่อนออกจากประตูค่ายไปอย่างช้าๆ และไม่มีใครสังเกตเห็นเลยว่า เบาะหลังสุดนั้น มีเงาเด็กผู้หญิงตัวเปียก นั่งอยู่เงียบๆตลอดทางกลับบ้าน